ตอนนี้คุณกำลังรับฟัง Feeling Podcast เลือกทางเดินชีวิตจากเด็กม.ปลายสู่มหาลัยกับแนทค่ะ
แล้วก็วินเทอร์ครับ
ทุกคนเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการเลือกทางเดินชีวิตในช่วงม.ปลายกันไหมคะ ทุกคนอาจจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้ หรือยังไม่ถึงช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเดินทางไหน ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เดี๋ยววันนี้เราลองมาคุยกันนะคะ เธอเคยคิดไหมอะว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่ตัวเองจะเข้ามหาลัยอะเคยได้คิดไว้ไหมว่าตัวเองจะเลือกเรียนคณะอะไรเกี่ยวกับอะไรมีอะไรที่คิดไว้ในใจก่อนที่จะเข้ามหาลัยบ้างไหม
ก็ถ้าเป็นตอนแรกเลยก็จะเป็นวิศวะคอม ก็ตอนแรกก็ไปเรียนมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็มีปัญหาหลายๆอย่างก็เลยลองเลือกทางใหม่ดู ก็กลายมาเป็นสาขาคอมเกมตอนนี้นั่นแหละ ก็จริงๆมันก็โอเคนะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีปัญหาหลายๆอย่างก็ลองหาอะไรใหม่ๆดู ก็มาเรียนคอมเกมก็โอเค แล้วของเธอเป็นยังไง
ถ้าสำหรับของเขาตอนแรกก่อนที่จะเข้าเรียนมหาลัยคือยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบเรียนอะไรอยากเรียนอันไหนก็ยังเป็นปัญหาที่พบเจออยู่ตลอดว่าเอ้ยตัวเองชอบอะไรนะอยากเรียนแบบไหนอยากทำอะไรก็คิดมาสักพักจนถึงขั้นมาเห็นว่าเออมมรังสิตของเรามีมีคณะคอมเกมอีสปอร์ตเอ๊ะแบบมันดูน่าสนใจดีก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเราลองมาเรียนสายนี้ดีกว่ามันน่าจะต่อยอดอนาคตของเราได้มากกว่านี้ที่คิดไว้นะแล้วเธอคิดว่าการที่เธอมาเรียนคณะนี้เธอชอบไหม
ถ้าเป็นตอนนี้ก็ถือว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่โอเค ก็ยังมีหลายๆอย่างที่ชอบ แล้วก็ที่ไม่ชอบด้วย มันอาจจะไม่ได้ตรงสายมากเพราะว่าก็เรียนด้วยความที่เรียนวิศวะมาตั้งแต่แรกๆเลย อยู่กับคอมหลายๆปีแล้วพอมาเรียนคอมเกมก็มันอาจจะหนักไปทางอีเวนต์เยอะก็เลยมีปัญหาบ้าง เพราะว่าก็ไม่ได้เก่งกับงาน art หรือว่าการออกแบบก็อยู่ในช่วงปรับตัวด้วยแต่มันก็โอเคแล้วมาเรียนคอมเกมตอนนี้เธอมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่ามันโอเคไหม
ถ้าสำหรับเขาตอนนี้ที่เรียนอยู่ถามว่ามีปัญหาอะไรก็คงจะอยู่ที่เรื่องการปรับตัวต่างๆให้เข้ากับที่เราเรียนก็เยอะพอสมควรบางอย่างก็คิดว่าเราไม่น่าจะได้เรียนแต่อยู่ๆก็ได้เรียนก็ยังต้องปรับตัวนิดนึงกับบางวิชาที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราเราเรียนสายนี้เกี่ยวกับตรงนี้ด้วยเหรอมันเกี่ยวกันยังไง ก็ต้องแบบลองปรับตัวไปทีละนิดทีละนิดดูว่า เราจะเรียนได้หรือเปล่าแต่ก็ก็ต้องพยายามต่อไป เพราะว่าตอนนี้ก็ ยัง ครึ่งครึ่ง ว่าปรับตัวได้หรือเปล่า เขาว่านะ ทางเลือกเดินของเราอะเราควรต้องแบบ คิดให้มันมากกว่านี้ว่าเราชอบสายไหนชอบอยากเรียนอะไรจริงๆ ไม่งั้นพอเราเรียนไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบมันก็น่าจะแย่ จะคิดเหมือนเขาไหม
ก็ใช่เหมือนกับตอนที่ เขาเรียนวิศวะมาก่อนแล้วก็อ่ามันก็มีปัญหาเนาะแล้วก็เลยแบบ ต้องลองหาทางเลือกอื่นดูก็หา อย่างอื่นที่ชอบ ถึงอาจจะไม่ได้ชอบเท่ากับอันก่อนแต่ว่า มันก็ยังโอเคที่เออเรา มาเรียนแล้วเรายังสบายใจอยู่ มันก็ ถ้าจะเรียนอะไรก็คงคิดว่าก็หาอะไรที่เราชอบจริงๆแล้วอยากไปจริงๆ จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับเรื่องแบบ เออ จะเรียน ไหวไหมทำได้หรือเปล่า หรือว่า อาจจะเรียนไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ไหวก็ต้องซิ่วอะไรอย่างนี้ก็ ถ้า เตรียมตัวมาแต่แรกแล้วก็น่าจะโอเคกว่า
อืมงั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะ ให้บางคนที่ เขายังแบบคิดว่า ตัวเองยังไม่ไม่รู้ว่าแบบตัวเองชอบอะไรยังไงก็อยากให้ลองคิดทบทวนดูอีกที ว่าตัวเองอยากเรียนไหนจริงๆสนใจอะไรยังไง ให้คิดทบทวนดูอีกทีว่าตัวเองชอบอันไหนจริงๆมากกว่า
ใช่ ก็อยากให้ลองแบบ ค้นหาตัวเองดูว่าเออจริงๆแล้วเราชอบอะไรหรือว่าอาจจะมีแบบ จากที่รู้จักของหลายๆคนมาก็จะมีบางคนที่พอเรียนจบม หก แล้วแล้วก็ จะเว้นช่วงก็คือเว้นช่วงไปหาว่าตัวเองชอบอะไรก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียนมหาลัยอาจจะเป็นหนึ่งปีก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบ ไม่นานขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าหาว่าจริงๆแล้วอะ เราอะอยากเรียนอะไรอยากทำงานอะไรในอนาคต ก็ไปหาตัวเองก่อนแล้วก็มาเรียน มันก็จะได้จบตรงนั้นเลย
อืมแต่ตอนนี้แบบก็เห็นเด็กที่เพิ่งจบม หก หลายๆคนเขาก็แบบ drop เรียนไว้ก่อนเพื่อไปหาว่าเอ้ยตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากเรียนอะไรกันแน่เหมือนไปค้นหาตัวเองก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้เหมือน จากที่ดูๆมาก็หลายๆที่หลายๆคนก็ทำแบบนั้นเหมือนกันกับคนที่รู้จักก็ทำแบบนั้นเยอะเหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันเปิดกว้างหลายๆอย่างด้วยเลยทำให้แบบ การที่แบบเรา drop เรียนเพื่อไปค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรยังไงมันก็แบบกลายเป็นว่า สังคมรอบข้างอะไรเขาเข้าใจมากขึ้นเพราะว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าโลกตอนนี้มันเปิดกว้างแล้วอะเนาะ
ก็ในตอนนี้ก็ มันหาความรู้อะไรได้ง่ายด้วยไหนจะแบบ จะมีเรื่อง เอ ไอ เข้ามา หรือจะศึกษาผ่านแบบ YouTube อะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันหาง่ายจริงๆนะ แค่เราเข้าอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลต่างๆ search สิ่งที่เราอยากสนใจ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาให้เราแบบดูเยอะแยะละ หาข้อมูลอะไรง่ายเดี๋ยวนี้ ก็เดี๋ยวนี้เราก็สามารถหาความรู้ได้แบบ ง่ายๆ แค่เข้าอินเทอร์เน็ตไปดูอะไรต่างๆแบบ ก็ยังมีให้เราแบบ ศึกษาได้ง่ายๆกว่าเมื่อก่อนอะเนาะ ลองไปคิดทบทวนกับตัวเองดู ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อยากให้ลองค้นหาตัวเองดูเยอะๆ ไม่อยากให้แบบตัดสินใจอะไรผิดพลาดไป ลองคิดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าตัวเองชอบอะไร เราจะได้ เลือกคำตอบที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Feeling Podcast และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ